อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องเมนูนี้เลยครับ ช็อกโกแลตปั่นแบบเข้มข้น อืม น่ากินมากเลยครับทุกคน อากาศร้อนๆแบบนี้ได้สักแก้วนี้ชื่นใจคลายร้อนเลยครับ วันนี้เราจะทำสามแก้วพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว้าว smooth ละมุนน่ากินมากเลยครับ เมนูนี้ เทลงไปเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำแบบ top วิปปิ้งครีมนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แก้วนี้ก็เทเลยครับ ว้าว smooth ละมุนน่ากินมากเลยครับ แบบฉ่ำๆเลยครับเหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามาเลยครับ เมนูนี้ เดี๋ยวเรามา top วิปปิ้งครีมเลยนะครับ อันนี้เป็นศิลปะในแก้วกาแฟหรือว่าในแก้วเครื่องดื่มนะครับ กับเมนูช็อกโกแลตปั่นนะครับ กดลงไปเลยครับอืม smooth ละมุนน่ากินมากครับ แก้วนี้ก็ top วิปปิ้งครีมเหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะทำแบบวิปปิ้งครีมเน้นๆเลยนะครับ น่ากินมากเลยครับทุกคน อืม อากาศร้อนๆแบบนี้ได้สักแก้วนี้ชื่นใจคลายร้อนเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาราดช็อกโกแลตเลยนะครับ ว้าว แบบฉ่ำๆเลยครับ เมนูนี้ อืม น่ากินมากเลยครับ ช็อกโกแลตเข้มข้นมากเลยครับ แก้วนี้ก็ราดช็อกโกแลตนะครับ อืม น่ากินมากครับทุกคน เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เมนูนี้ ว้าว แบบฉ่ำๆเลย อืม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับเมนูช็อกโกแลตปั่น top วิปปิ้งครีมเน้นๆนะครับ น่ากินไหมครับ อากาศร้อนๆแบบนี้รับสักแก้วไหมครับทุกคน ว้าว น่ากินมากครับ มาครับ